ที่หลายจังหวัดในภาคเหนือนะครับ ประกอบพิธีทางศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาครับ
กิจกรรมวันมาฆบูชาปีนี้ตรงกับวันพุธ ซึ่งก็ทำให้หลายจังหวัดมีการประกอบพิธีตักบาตรเป็งปุตเพิ่มขึ้นมาอีกกิจกรรมหนึ่งในช่วงหลังเที่ยงคืนของวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมาตามความเชื่อเกี่ยวกับพระอุปคุตซึ่งสำเร็จเป็นพระอรหันต์หลังพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานไปแล้วกว่า 200 ปี และจำศีลภาวนาอยู่ที่สะดือทะเลเมื่อถึงวันเพ็ญที่ตรงกับวันพุธหรือชาวเหนือเรียกว่าเป็งปุตก็จะแปลงกายเป็นสามเณรขึ้นมาตักบาตรและโปรดชาวเมือง ด้านการประกอบพิธีทางศาสนาในวันมาฆบูชาหลายจังหวัดมีพุทธศาสนิกชนหลั่งไหลเข้าวัดทำบุญตักบาตรและเวียนเทียน เริ่มที่จังหวัดเชียงรายนายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและพลตรีพัฒนามาศมงคลผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดทหารบกเชียงรายนำเจ้าหน้าที่และพุทธศาสนิกชนทำพิธีบูชาและส่งน้ำองค์พระธาตุดอยตุงและถวายความจงรักภักดีต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารพลตรีสรายุทธรังสีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 ค่ายกาวิละนำเจ้าหน้าที่ทหารในสังกัดเข้าสักการะพระพุทธสิหิงค์ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารลายคำและประกอบพิธีเวียนเทียนรอบพระวิหารร่วมกับพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวที่มีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศในโอกาสวันมาฆบูชา ที่วัดศรีโคมคำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานายชูชาติกีฬาแปงผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์ในวันมาฆบูชาถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งนี้มีการเวียนเทียนทางน้ำรอบวัดติโลกอารามหนึ่งเดียวในโลกซึ่งมีหลวงพ่อศิลากวานพะเยาอายุกว่า 500 ปีประดิษฐานอยู่ภายใน ด้านจังหวัดลำปางพุทธศาสนิกชนนุ่งขาวเข้าวัดปฏิบัติธรรมถวายเป็นพุทธบูชาละความชั่วทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ประกาศตนเป็นพุทธมามกะแสดงพลังธรรมสืบทอดพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาและร่วมกันเวียนเทียนรอบพระอุโบสถเพื่อเป็นการน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระปัญญาธิคุณและพระบริสุทธิคุณแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมเจริญจิตภาวนาแผ่เมตตาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์